มาดูสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยกันดีกว่าค่ะด้านการคมนาคมถนนสายแรกที่สร้างขึ้นโดยวิธีการก่อสร้างแบบสมัยใหม่คือถนนเจริญกรุงเปิดใช้เมื่อปีพศ2407ทางรถไฟสายแรกคือทางรถไฟสายปากน้ำเปิดใช้เมื่อปีพศ2436ถ้าอากาศยานแห่งแรก คือถ้าอากาศยานานานาชาติดอนเมืองเปิดใช้เมื่อปีพศ2457ส,อ24สพานข้ามแม่น้ำโขงขนาดใหญ่แห่งแรกคือสะพานมิตรภาพไทยลาวเปิดเมื่อปีพศ2537ด้านพลังงานเขื่อนอนเนกประสงค์แห่งแรกคือเขื่อนภูมิพลก่อสร้างเสร็จเมื่อปีพศ2507 การจ่ายกระแสไฟครั้งแรกของประเทศไทยเกิดขึ้นที่พระที่นั่งจากกรีมหาปรา,าสาทเมื่อปีพศ2427ด้านเศรษฐกิจธนาคารพาณิชย์ไทยแห่งแรกคือแบงก์สยามกรมมาจนก่อตั้งเมื่อปีพศ2449ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารของรัฐบาลไทยแห่งแรกคือคลังออมสินก่อตั้งเมื่อปีพศ2456 ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นธนาคารอมสินด้านการศึกษามหาวิทยาลัยแห่งแรกคือจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยก่อตั้งเมื่อพศ2460โรงเรียนรัฐแห่งแรกคือโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยก่อตั้งเมื่อปีพศ2425แบบเรียนภาษาไทยเล่มแรกคือจินดามณีเขียนขึ้นในช่วงรัชสมัยสมเด็จพระนารายมหาราช สิ่งแรกและสิ่งสำคัญในประเทศไทยยังมีอีกหลากหลายสิ่งเลยนะคะถ้าเ,เพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ